เลียวสวัสดีครับอาบแดดเหรอลูก โอ้โห วิตามินอะไรที่ต้องการนะลูก A B C D นะ เช้าๆเขาจะออกมานอนอาบแดดแบบเนี้ย ชีวิตหมาหมาลิโอเหรอลูก ลิโอ you want some milk? ลิโอ want milk? ไม่เอา ไม่ขยับไปว่าไม่เอา แม่นั่งดื่มกาแฟนะคะ ตอนนี้ที่ Australia ก็ เกือบ10 โมงเช้าแล้ว <laughs> กาแฟ โอ้โห เปลี่ยนท่านอนแล้วเหรอ โอ้โห ไหนนอนหงายโชว์เพื่อนๆสิลูกลิโอ นอนหมิ่นเลยนะหืมเสียวตกจังเลยครับ เดี๋ยวจะถามลิโอพ่ออยู่ไหน เขาจะรู้โอ้ยหาว โอ้โห อาบแดดแป๊บเดียวลิ้นห้อยเลย นี่เดี๋ยวซูมให้ดูลิ้นห้อย โอ้โห อุ๊ยลิ้นห้อยอุ๊ยลิ้นห้อยเลย เออลิ้นห้อย ลิ้นห้อย หมาร้อนว่ะ อะหมาร้อน Show friend, show friend, where's daddy? Where's daddy? Daddy? Oh, that's Bo, not daddy. Bo Mino. No, you're going to show your friend where daddy first. Where your daddy? Where's daddy? You're going to show where daddy? Where's daddy? Okay, now you show where daddy. Okay, good boy. That's it. That's what me want to know, and your friend want to know where your daddy. Okay, that's your daddy. เก่งจังเลย You want some milk? You want some milk? You want milk in the fridge? Here, milk. Milk inside the fridge. You want? You want? Okay, you want give bowl to mommy? No, put mommy hand. Oop. So we have some milk. Okay, put down. อ่ะขาจะลูกอย่างเงี้ยโอเค put here. Let me get you milk. มิลก้าสวัสดีแม่ก่อนสวัสดีครับ นิดเดียวพอ จริงแล้วก็ไม่ให้กินมากนะ milk เนี่ย มันไม่ในกะลิโอขอหน่อย อ่ะ That's it. อ่ะ เลยนี่ มาให้กินแจ๊บๆเลย กินเหมือนหมาเลยอะ อ๋อกินเหมือนหมาเลยลิโออ่ะ